สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบโล่เกียรติบัตรและทุนการศึกษา หรือว่าวันเชิดชูเกียรติประจำปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนหนองไผ่ของเรานั่นเองค่ะ ดิฉัน นางสาวภักเทียนิตเฮาปาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1
กระผมนายธนพจน์อัมพาสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2พวกเราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงแรกของวันนี้ครับ
ซึ่งวันเชิดชูเกียรติที่จัดขึ้นในวันนี้ จะเป็นการมอบรางวัลอันทรงคุณค่า สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของชาวชมพูฟ้า ซึ่งจะสอดคล้องกับคำขวัญของทางโรงเรียนที่ว่า เป็นคนดี มีวิชา กีฬาเก่ง เคร่งวินัย อันแสดงถึงความเป็นเลิศทั้ง 3 ด้าน ว่าแต่ความเป็นเลิศที่ทั้ง 3 ด้านเนี่ยมีด้านอะไรบ้างคะออฟ
รางวัลเชิดชูเกียรติจะแบ่งเป็น 3 ด้านดังนี้นะครับ ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านการบำเพ็ญประโยชน์ โดยด้านวิชาการก็จะแบ่งเป็น 2 ด้าน ก็คือประเภทผลการเรียน และประเภททักษะการแข่งขันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ก็ล้วนมีความรู้ความสามารถ และทุกคนที่ได้รับการคัดเลือก จะต้องผ่านเกณฑ์การตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นจากคุณครูที่ปรึกษา ก่อนที่จะถูกพิจารณาในแต่ละด้าน เพื่อให้คุณสมบัติตรงกับเกณฑ์ในการคัดเลือกต่างๆ นั่นเองค่ะ
แล้วอีกรางวัลหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือรางวัลเพชรชมพูฟ้า
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในปีนี้มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลเพชรชมพูฟ้าถึง 5 คนกันเลยทีเดียวค่ะออฟ ถือว่าเป็นจำนวนที่มากกว่าทุกๆปี ซึ่งจากจำนวนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหล่านี้ในด้านต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นในทุกปีแล้ว ก็ทำให้เห็นได้ว่าโรงเรียนหนองไผ่ของเราเนี่ยมีการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆจนทำให้นักเรียนได้รับโอกาสและมีคุณภาพมากขึ้น แล้วที่เราเรียกกันว่ารางวัลเพชรชมพูฟ้า จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเหรอคะออฟ
นักเรียนที่จะได้รับรางวัลเพชรชมพูฟ้านะครับ ต้องมีความสามารถที่แสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน เป็นที่ประจักษ์ทางด้านวิชาการ ด้านการบำเพ็ญประโยชน์ และด้านคุณธรรมจริยธรรมนั่นเองครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริง ๆ เลยค่ะ ที่ในปีนี้โรงเรียนของเราเนี่ยมีผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ถึง 5 คนกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วล่ะครับ และกระผมเองนั้นก็ทราบมาว่ารางวัลเชิดชูเกียรตินั้น เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยท่านผู้อำนวยการทรงศักดิ์ศรีประเสริฐ ท่านได้นำคณะครูเข้าศึกษาดูงานที่จังหวัดปทุมธานี และนำแนวคิดมาปรับใช้กับโรงเรียนหนองไผ่ของเรา โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนของโรงเรียนหนองไผ่ที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เพื่อจะเป็นแบบอย่างนำไปปฏิบัติต่อนักเรียนรุ่นต่อๆไปครับ
ถือเป็นแนวคิดที่สร้างความกระตือรือร้นในการสร้างผลงานให้กับนักเรียนโรงเรียนหนองไผ่ของเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
และในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนางสาวอารีรัตน์ชูรวง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีของเราในวันนี้ครับ
และจากที่ได้ฟังมาทั้งหมด ถือได้ว่ารางวัลเชิดชูเกียรติเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่า และเชิดชูความสามารถของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
โอเคครับ ในระหว่างนี้นะครับ เรามาพูดถึงกำหนดการคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ลำดับแรก เมื่อประธานในพิธีมาถึง ทุกท่านจะได้รับชมการแสดงจากชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนหนองไผ่ จากนั้นประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นและพนมมือค่ะ
จากนั้นประธานคณะกรรมการจะได้กล่าวรายงาน และจะตามมาด้วยการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินั่นเองครับ
ระหว่างที่เรารอพิธีการเริ่ม เรามาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆของเราที่ได้รับรางวัลในวันนี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะออฟ
ดีเลยครับ งั้นเราไปเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร อยู่ชั้นมอะไรคะ
ชื่อว่าที่ร้อยตรีพิชิต แก้วสุริวงษ์ครับ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลในวันนี้คะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าก็ได้ตำแหน่งว่าเป็นว่าที่แล้วนะครับ ก็ยังได้มารับเชิดชูเกียรติครับ รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับหน้าที่พิธีกรของพวกเราทั้งสองคนในวันนี้ก็จบลงไปแล้ว ดิฉัน นางสาวพัทยานิต เฮาปาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1
และกระผม นายธนพจน์ อัมพาส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ